ให้ทุกคนตั้งกายให้ตรง กำหนดสติคือความรู้สึกของเราไว้ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าให้ความรู้สึกของเราไหลตามลมหายใจเข้าไป หายใจออกให้ความรู้สึกของเราไหลตามลมหายใจออกมา ให้ใช้คำภาวนาที่เรามีความถนัดมีความคล่องตัวมาแต่เดิม วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2560 จากวันนี้มีหลายท่านที่ถามคำถาม ทำให้เห็นอย่างหนึ่งว่า ท่านทั้งหลายเหล่านั้นกำลังเสียเวลาเปล่า เพราะว่าตีความคำว่าศึกษาของพระพุทธเจ้าผิด พระพุทธเจ้าให้เราศึกษาสามอย่างเรียกว่าไตรสิกขา ประกอบไปด้วยศีลสิกขาศึกษาในศีล จิตตศึกษาศึกษาในสมาธิ ปัญญาสิกขาศึกษาในเรื่องของปัญญา การศึกษานั้นคือลงมือทำ ไม่ใช่ไปอ่านตำราแล้วรู้ อ่านตำราแล้วรู้เป็นแค่สุตตมยปัญญา ก็คือสิ่งที่เกิดจากการฟังการอ่าน ยังต้องมาขบคิดเพื่อให้เกิดความเข้าใจเรียกว่าจินตามยปัญญา สำคัญที่สุดก็คือเราต้องทำให้เกิดผลเรียกว่าภาวนามยปัญญา ดังนั้นในการศึกษาจึงไม่ใช่การอ่านตำราไปเรื่อยๆ อ่านตำราไปมากๆ แล้วจะสามารถเข้าถึงมรรคถึงผลได้ ตำราเป็นเพียงแผนที่นำทางเราเท่านั้น ถ้าหากว่าเรายึดติดในแผนที่อาจจะมีผลเสียมากกว่าผลดี เพราะความสงสัยจะมีมาก อย่างเช่นว่าถ้าถนนที่ผ่านหน้าบ้านแห่งนี้ ในแผนที่ก็จะเป็นเส้นขีดยาวๆเท่านั้น ถ้าเราเดินทางไปก็จะสงสัยว่าทำไมไม่เป็นเส้นขีดยาวๆแบบในแผนที่ ทำไมต้องมีทางรถไฟฟ้า ทำไมต้องมีห้างสรรพสินค้า ทำไมต้องมีเรือนชานบ้านช่อง มัวแต่สงสัยอยู่โดยไม่ได้ลงมือปฏิบัติจริง ก็สูญเสียโอกาสที่เราจะได้มรรคได้ผลไปอย่างน่าเสียดาย โดยเฉพาะกำลังใจของท่านทั้งหลายนั้นสามารถเข้าถึงมรรคถึงผลได้อยู่แล้ว ทำไมถึงกล่าวเช่นนั้น ก็เพราะว่าท่านทั้งหลายมีสติสมาธิเพียงพอแต่ขาดปัญญา รู้ได้อย่างไรว่าสติและสมาธิของเราเพียงพอ ก็ดูจากเวลาเราโกรธคนอื่น สมมติว่าเราไม่ชอบใจเพื่อนของเราคนหนึ่ง พอเพื่อนคนนั้นมาพูดด้วย เราก็จะระลึกได้ทันทีว่าเราโกรธเพื่อนคนนี้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดด้วย นั่นคือเรามีสติสมบูรณ์ รู้ว่าเราโกรธเพื่อนคนนี้ รู้ว่าเราต้องไม่พูดกับมัน แต่เราใช้ในทางที่ผิดกลายเป็นมิจฉาสมาธิ ทุกครั้งที่เพื่อนคนนี้มาพูดกับเราไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหน จะกินจะนอนจะทำงานหกเขมรตีลังกาอย่างไร เราจะมีสติรู้ตัวทันทีว่าเราจะไม่พูดด้วย นั่นก็แสดงว่าสติของเราจริงๆแล้วสมบูรณ์ แต่เราไปใช้อยู่ในด้านที่ผิดทำอย่างไรที่เราจะมีสติระลึกรู้อยู่เสมอว่าเราจะละรักโลภโกรธหลงจากใจของเรา แค่เราเปลี่ยนมุมเท่านั้นกำลังของเราก็เพียงพอที่จะถึงมรรคถึงผลกันได้แล้ว เอาสตินั้นมาระลึกรู้ว่าเราต้องรักษาศีลทุกสิกขาบทให้บริสุทธิ์บริบูรณ์เราจะไม่ละเมิดศีลด้วยตนเอง ไม่ยุยงส่งเสริมให้ผู้อื่นละเมิดศีล ไม่ยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นละเมิดศีล เราจะรักษาสมาธิภาวนาของเราอยู่เฉพาะหน้า สติจะจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออกนี้ จะไม่ไหลไปสู่รักโลภโกรธหลงทั้งในอดีตและอนาคตเราจะอยู่กับปัจจุบันเฉพาะตรงหน้าอยู่กับลมหายใจเข้าออกนี้เท่านั้น ท้ายสุดมีสติระลึกรู้อยู่เสมอว่าเราจะต้องตาย ชีวิตนี้ต้องตายลงไปแน่นอน ถ้าตายแล้วขึ้นชื่อว่าการเกิดใหม่มามีแต่ความทุกข์เช่นนี้จะไม่มีสำหรับเราอีก เราต้องการที่เดียวคือพระนิพพาน ถ้าสติของเราสามารถจดจ่อปักมั่นอยู่เช่นนี้สมาธิย่อมเกิดขึ้น ปัญญาก็จะตามมาว่าในส่วนรักโลภโกรธหลงเราไม่ควรไปแตะต้อง เราควรที่จะเกาะศีลเกาะสมาธิเกาะปัญญาเกาะพระนิพพานปล่อยวางซึ่งร่างกายนี้ นะท่านทั้งหลายทำเหล่านี้การปฏิบัติของเราจึงจะมีผลก้าวหน้าให้เห็นได้ ลำดับต่อไปให้ทุกท่านตั้งใจภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าได้รับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา ทุกคนรักษากำลังใจให้มั่นคงก่อนและถึงลืมตานะจ๊ะ แบ่งความรู้สึกส่วนหนึ่งด้วยการภาวนาและพิจารณาของเรา ความรู้สึกส่วนใหญ่ได้ใช้ในการอุทิศส่วนกุศลต่อไป